แต่ว่าครั้งเนี้ย มัน ทำให้ช้ามากกว่าค่ะ มันเหมือนแบบว่า ยืนเฉยๆแล้ว10 ล้อพุ่งชน <laughs> อาการนั้นนะคะแล้วคราวนี้เก๋ก็เลย ไม่ถามแต่ก็บอกว่าเข้าใจทุกอย่าง แต่คำว่าเข้าใจของเก๋อะ คือไม่เข้าใจ <laughs> ไม่เข้าใจเลย
ก็รู้ว่าเราจบความสัมพันธ์และฉันควรลืมทุกอย่าง และรู้ว่าคงไม่มีหนทางที่รักจะเหมือนวันก่อน แต่ทุกทุกคืนไม่รู้ทำไมหลับตาก่อนจะเข้านอน ยังเห็นยังจำเรื่องราวบางตอนจากรักที่พ้นเลยไป ภาพวันเหล่านั้น ฉันรู้ต้องลืมเพื่อเริ่มใหม่ แต่ฉันไม่รู้ต้องทำยังไง ให้ใจมันลืมภาพเธอ ยังคิดถึงเรื่อยมายังไม่ลืมลบช่วงเวลาคืนที่สุขและวันที่เสียน้ำตาไม่เคยจะจางจากหัวใจ รอเพียงแค่สักวันที่ใจฉันจะทนได้ไหวไม่รู้ว่าจากนี้ต้องทนต้องเจ็บแค่ไหนหัวใจจะชินกับการที่ต้องไม่มีเธอ รูปฉันและเธอเมื่อครั้งวันวานยังวางอยู่ตรงที่เก่า เก็บทุกข้อความที่เป็นของเราและยิ้มทุกครั้งที่อ่าน ภาพความทรงจำสุขทุกข์ที่มีเรื่องราวที่เราก้าวผ่าน อยากให้มันลืม
มันก็ผิดที่เก๋อะค่ะว่าที่ผ่านมาคือเก๋อะ
วันวาน ที่มันเริ่มจางหายไป
มีกระต่ายเป็นแฟนคนแรกในชีวิตเลย
ภาพวันเหล่านั้น
คือกระต่ายเขาห่วงไม่แปลกค่ะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปอีกทีเก๋ก็จะแบบ
แต่ฉันไม่
ก็จะคิดถึงใจเขามากกว่านี้
ยังไง ให้ใจมันลืมภาพเธอ ยังคิดถึงเรื่อยมา
เขายังเรียกเก๋บีเหมือนเดิมนะก็ยังดีใจ
ยังไม่ลืมลบช่วงเวลา
ก็บอกว่า บีกลับถึงบ้านแล้วนะวันนี้ทำงานเหนื่อยมากแต่ว่า
คืนที่สุขและวันที่เสียน้ำตา
จากวันละ 200 ประโยคก็จะเหลือวันละ
ไม่เคยจะจางจาก
สองประโยคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รอเพียงแค่สักวันที่ใจฉันจะทนได้ไหว ไม่รู้ว่าจากนี้ต้องทนต้องเจ็บแค่ไห หัวใจจะชินกับการที่ต้องไม่
ถามว่า ตัวเก๋เอง แซด
มี
ไหมเสียใจไหมก็ มากค่ะเพราะว่า เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าการอกหักมันเหมือนเนาะเพิ่งรู้ว่าการโดนบอกเลิกมันเหมือนแบบ โดนตบหน้าโดนมันไม่เจ็บอะค่ะมันไม่เจ็บเท่าโดนบอกเลิกอะค่ะทุกวันนี้ก็คือยังไปไหนลากแม่ไปด้วยอยู่เพราะว่ายังอยู่คนเดียวไม่ได้คือแบบ ยังรู้สึกอยากจะมีใครอยู่ด้วยอะ
ยังคิดถึงเรื่อยมา ยังไม่ลืมลบช่วงเวลา คืนที่สุขและวันที่เสียน้ำตา ไม่เคยจะจางจากหัวใจ รอเพียงแค่สักวัน ที่ใจฉันจะทนได้ไหว ไม่รู้ว่าจากนี้ต้องทนต้องเจ็บแค่ไหน หัวใจจะชินกับการที่ต้องไม่มี
กระต่ายเขาก็ทำใจอะค่ะแต่ทางเก๋ทำใจหนักกว่าเพราะว่า โดนบอกเลิกพี่ๆโดนบอกเลิกเป็นไงอะ เศร้านะ